ประวัติศาสตร์เจ็ดอริยเจ้า ครั้งที่หก หน้าที่สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ ตอนที่ห้า เศรษฐีเบ้เลี้ยงดูอาจารย์เฮ้งเต้งเฮียง เทพบุตร ปราบผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็ใจนี้ ไฉนต้องมีรูปปูนปั้นปิดทอง ชาวโลกจุดธูปเทียนเฝ้าอ้อนมอง กวนอิมร้องหัวเราะง่อหงายว่าโง่งม กลอนบทนี้หมายถึงผู้บรรลุเซียนพุทธปราชญ์ หรือผู้ศักดิ์สิทธิ์ล้วนสำเร็จได้ด้วยใจนี้ เมื่อใจตรงแล้วกายก็ตรงด้วย งานการทุกอย่างก็ตรง ด้วย หากใจคดกายก็คด การงานที่ทำก็ต้องพลอยคดไปด้วย ดังนั้นคนที่ปฏิบัติธรรม จึงต้องทำใจให้ตรงเสียก่อน ภายหลังก็ให้มีจิตศรัทธา หากใจไม่ตรงจิตก็ไม่ศรัทธา ใจก็ฟุ้งซ่านไปร้อยแปดทำให้สูญเสียธรรมะแท้จริง คนโบราณ มีกลอนบทหนึ่งกล่าวว่า เมื่อใจเกิดฟุ้งซ่านสติหาย สติหายหกโจรลุกย้ำฟื้นจิต ฟื้นจิตวุ่น กายขาดหลักขาดยั้งคิด จิตหลงผิดวนเวียนวนหกทางเกิด จิตฟุ้งซ่านหมุนวนเวียนไม่รู้จบ เป็นเปรตจกอสุรกายเดรัจฉาน ขอเตือนเจ้าอย่าละโมบใจฟุ้งซ่าน เมื่อสิ้นกายทุกข์คืนคราบแสนสาหัส เพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่า เทพพุทธปราบผู้ศักดิ์สิทธิ์ละสิ้นก็ใจนี้ ใจนี้จะไม่ตรงไม่ได้ จิตนี้จะไม่ศรัทธาไม่ได้ หากใจไม่ตรงไม่ศรัทธาศิษย์จะปั้นรูปพระพุทธรูปแล้วปิดทอง จุดธูปจุดเทียนกราบไหว้บูชาจะมีประโยชน์อะไรเล่า การที่ว่า พระแม่กวนอิมจะหัวเราะเงาะหงาย เพราะ หัวเราะที่ชาวโลกไม่สามารถปฏิบัติธรรมให้ใจตรงมีจิตศรัทธาได้ ศิษย์จะ เอาแต่จุดธูปจุดเทียนแล้วขอบุญขอลาภนั้น เพราะไม่รู้ความแยบเย็บยลของใจนี้ ดังนั้นจึงหัวเราะเอา กล่าวว่า กล่าวฝ่ายเศรษฐีเบ้ พอได้ยินว่ามีคนแก่ถือกระบอก มาแล้วก็รีบ พรวดพราดออกไปคอยต้อนรับถึงนอกบ้าน แล้วเชื้อเชิญคนแก่ให้เข้าไปในบ้าน คนแก่ผู้นั้นก็ติดตามเขาเข้าไปจนถึงห้องรับแขกแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ โดยยังไม่ได้รับเชิญ วางมาดเป็นผู้ใหญ่ ท่าทางสง่าผ่าเผยแล้วถามว่า ท่านเรียกข้าเข้ามามีธุระอะไร เศรษฐีเบ้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นท่านผู้เฒ่ามีอายุ และวันๆคอยแต่ขอทานจนเหน็ดเหนื่อยไม่น้อย สู้อยู่เสียที่บ้านข้าพเจ้าไม่ได้ ข้าพเจ้ายินดีจะเลี้ยงดูท่าน ไม่ทราบว่าท่านผู้เฒ่าจะคิดอย่างไร พูดยังไม่ทันจบคำ คนแก่คนนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าขึงขังกล่าวว่า ข้าขอทานจนเคยแล้ว ไม่สนอาหารที่ไร้ชื่อของท่านแต่อย่างไร เมื่อเศรษฐีเบ้เห็นคนแก่เปลี่ยนสีหน้า เปลี่ยนสีเช่นนี้ก็ไม่กล้าที่จะกล่าวต่อไป หลบตัวเข้าไปในห้องแล้วพูดกับ ซุนเฮียงเจงว่า คนแก่ถือกระบอกคนนั้น ถูกฉันเชิญเข้ามาในบ้านแล้ว ฉันบอกกับเขาว่าจะเลี้ยงดูเขา เขากลับพูดว่าไม่กินอาหารที่ไร้ชื่อของฉัน มองดูท่าทางจะไม่ยอมอยู่ ดังนั้นจึงเข้ามาถามเธอดู ดูว่าเธอจะจัดการอย่างไร ทางซุนเฮียงเจงยิ้มแล้วกล่าวว่า ท่านคงไม่เคยได้ยินว่า บัณฑิตใฝ่หาธรรมะไม่ใฝ่หาอาหาร ผู้ต่ำเตี้ยไม่ใฝ่หาไม่ใฝ่หาอาหาร ไม่ใฝ่หาธรรมะหรอกหรือ เพราะท่านพบหน้าก็ว่าจะเลี้ยงดูเขา เท่ากับว่าเราเอาอาหารมาจูงใจเขา บัณฑิตจะถูกอาหารจูงใจได้อย่างไร เพราะท่านพูดจาไร้มารยาท วาจาไม่เหมาะสม รอให้ฉันออกไปเพียงสอง เพียงคำพูดสองสามคำ ก็สามารถเรียนให้ผู้เฒ่าอยู่ได้ มิใช่อาจารย์ไม่ยอมอยู่ เพราะไม่รู้พูดจาไม่เหมาะควร นางเฮี้ยงเจ๊งออกไปแถลงตาม ไม่วูบวาม ไม่วู่วามวาจาผู้เฒ่าอยู่ กล่าวฝ่ายนางซุนเฮียงเจ๊ง พอมาถึงห้องรับแขก เมื่อพบผู้เฒ่าก็ได้ยกมือไหว้แล้วไหว้อีกกล่าวว่า เป็นมหากุศลเป็นบุญบารมี ก็เห็นผู้เฒ่าคนนั้นยิ้มแล้วพูดว่า ข้าเป็นคนขอทานไฉนเลยจะว่าเป็นมหาบุญกุศล นางซุนเฮียงเจ๊งตอบว่า ผู้เฒ่าไม่มีห่วงไม่มีใย สบายได้ตามอารมณ์ จะไม่ให้มหากุศลหรอกหรือ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน เงียบสงบไม่หวังอะไร ถ้าไม่ใช่บุญบารมี ในโลกฝุ่นใบนี้ พวกเศรษฐีร่ำรวยทั้งหลาย คนที่มีชื่อเสียงและเงินทองเหล่านั้น แต่ละวันเหนื่อยจิตอ่อนใจ กังวลทุกข์ร้อน รักภรรยา รักลูก ไม่หยุด ไม่เคยหยุด ไม่เคยพักผ่อน ถึงแม้จะมีบุญวาสนา อันที่จริงแล้วไม่สามารถเสพสุขได้ ศิษย์ก็มีแต่ชื่อที่ว่างเปล่าเท่านั้น ทำไมจะเหมือนท่านผู้เฒ่าที่มีบุญบารมีอย่างแท้จริง เมื่อคนแก่คนนั้นได้สดับฟังเช่นนั้น ก็หัวเราะดังลั่นแล้วกล่าวว่า เจ้าก็รู้ว่าสบายได้ตามอารมณ์คือบุญกุศล ทำไมจึงไม่ใฝ่ให้สบายตามอารมณ์ ทำไมไม่ฝึกให้เงียบสงบ ไม่หวังอะไรเล่า นางซุนเฮียงเจ๊งกล่าวว่า มิใช่ไม่อยากฝึก แต่ไม่รู้วิธี อยากจะสบายได้ตามอารมณ์ แต่ก็ไม่ได้สบายตามอารมณ์นะสิเจ้าคะ คนแก่คนนั้นจึงพูดว่า ขอแต่เจ้ายอมเรียน ข้าก็จะสอนให้เจ้า นางซุนเฮียงเจ๊งจึงกล่าวว่า หากท่านผู้เฒ่ายอมที่จะเปิดใจ สอนให้ ที่สวนดอกไม้บ้านหลังของเรามีเรือนชมจันทร์หลังหนึ่ง มีความเงียบสงบ สงบเงียบ ขอเชิญผู้เฒ่าเข้าไปอยู่ณเรือนหลังนั้น เราก็จะมาฝึกเรียนกับท่าน คนแก่ก็พยักหน้ารับคำ พูดจาเหมาะควรถึงกันได้ วันนี้ไซร้อาจารย์พบรู้น้ำเสียง รู้น้ำเสียงเจรจากันรู้สำเนียง ถ้อยความเรียงที่แท้ใจเหมือนกัน กล่าวฝ่ายคนแก่พอได้ฟังวาจานางซุนเฮียงเจ๊กแล้ว ในใจปิติยิ่งนัก พยักหน้าตอบรับ เศรษฐีเบ้ก็เรียกบ่าวไพร่กับนายเบ้เฮงให้ไปช่วยทำความสะอาดเรือนชมจันทร์ที่สวนหลังบ้าน ตะเตรียมโต๊ะเตรียมเตียงผ้าม่าน ข้าวของที่ต้องใช้ให้จัดหาให้ครบ แล้วจึงเชิญผู้เฒ่าเข้าพักผ่อนในเรือน ทั้งยังจดจัดหาสาวใช้ให้นางหนึ่งเรียกว่าเตียงหวา ให้คอยต้มน้ำชงชา จัดสำรับกับข้าวให้เช้าเย็น เสร็จแล้วเศรษฐีเบ้ก็พูดกับนางซุนเฮียงเจ๊กว่า เราอยู่กับผู้เฒ่าพูดคุยกันครึ่งค่อนวันแล้ว ยังไม่รู้ชื่อเรียงเสียนามเลย ฉันจะไปถามดู ฝ่ายภรรยากล่าวว่า ผู้ที่ เอ่อผู้ทำคุณไม่หวังผลแทน ไม่มีมหาคุณธรรมไม่ถามชื่อ สิ่งที่ทำได้คือมีมารยาทเข้าพบเท่านั้น จะต้องไม่รู้เอ่อจะต้องไปรู้จักชื่อทำไม สมควรเรียกท่านว่าผู้อาวุโส เศรษฐีเบ้ไม่ยอมฟังนาง ต้องการจะไปถามให้ได้ไม่ว่านางซุนเฮียงเจ๊กจะทักทามอย่างไร ก็ไม่อยู่ ก็ปล่อยให้เขาไปถาม เมื่อเศรษฐีเบ้มาถึงเรือนชมจันทร์ที่สวนหลังบ้าน มองเห็นผู้เฒ่านั่งอยู่บนเตียง แคบๆ เศรษฐีเบ้ก็เดินไปที่ด้านหน้าแล้วพูดจา อาหารอาจหาญถามท่านผู้เฒ่าถึงนามอันสูงส่งของท่านสักหน่อย บ้านอยู่ที่ไหน ทำไมจึงมาถึงที่นี่ ถามทีเดียวติดต่อกันหลายคำถาม ผู้เฒ่าเบิดตากว้าง แล้วตอบด้วยเสียงอันดังลั่นว่า ข้าเรียกว่าเฮงเต้งเฮียง บ้านอยู่ที่เฮี้ยมไซ ไม่ย่อท้อต่อระยะทางเป็นพันลี้ มาถึงที่นี่ก็เพราะท่าน เมื่อเศรษฐีเบ้ได้ฟังดังนั้น ถึงเอ่อก็ถึงกับต้องสะดุ้งแล้วจึงพูดว่า ท่านผู้อาวุโสที่แท้มาที่นี่เพื่อข้าพเจ้างั้นหรือ เฮงเต้งเฮียงตบมือหัวเราะดังลั่นว่า ชะชะ ก็เพราะเพื่อท่านจึงมาถึงที่นี่ เศรษฐีเบ้จึงถามต่อไปว่า ท่านผู้อาวุโสมาที่นี่เพื่อหวังสิ่งใดหรือ เฮงเต้งเฮียงกล่าวว่า มาที่นี่ก็เพื่อทรัพย์สินนับหมื่นชั่งของท่านนะสิ เศรษฐีเบ้ได้ฟังฉะนั้นแล้ว เช่นนั้นแล้ว แล้วก็รู้สึก น่าหัวเราะ ทั้งน่าโกรธ จึงยอม ถามกลับไปว่า เพื่อทรัพย์สินนับหมื่นชั่งนี้ จะพูดว่าท่านคิดอยากจะได้หรือ เฮงเต้งเหียนตอบว่า ข้าไม่เอา ข้าก็ไม่มา คำตอบนี้ทำให้เศรษฐีเบ้สีหน้าเปลี่ยนเป็นคล้ำเหมือนเอ่อเหมือนเอ่อดินดำ จึงโพล่ตอบ ไปว่า ผู้อาวุโสกล่าววาจาพาตกใจ คงจังไรในโลกนี้เคยยินไหม ทรัพย์สินคนอื่นเขาอยากจะได้ เหตุผลใดไม่เข้าใจกระจ่างยาก เศรษฐีเบ้ พลั้งจากเรือนชมจันทร์ พัดเดิน พาพาดเดินพาดคิดแล้วก็พูดกับตนเองว่า ผู้เฒ่าคนนี้สำคัญมาก ไม่กระดิกไม่กระเดือก ก็ยังอยากจะได้ทรัพย์สินของคนอื่น ช่างไม่น่าละอายใจที่พูดออกมาได้ ยิ่งกว่าเด็กที่ไม่ปาน ยังจะมีคุณธรรมอะไรเหลือ กลับมาถึงเรือนก็เข้าไปบ้านนั่งนิ่งเงียบไม่ว่าเอ่อ นั่งเงียบไม่ เจรจา นางซุนเฮียงเจ๊งเห็นสีหน้าไม่ชอบมาพากล คงจะถูกผู้เฒ่าต่อว่าเอากระมัง จึงยิ้มแล้วกล่าวว่า ฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าไป เธอก็ไม่เชื่อ ต้องการจะถามให้ได้ คงเป็นเพราะเธอไปถามไม่มีเหตุผล เลยถูกผู้อาวุโสเอาใช่ไหม ต้องทำใจให้กว้างสักหน่อย อย่าไปเอาอย่างเด็กๆ เมื่อเศรษฐีเบ้ได้ฟังคำเช่นนั้นก็คลายอารมณ์ไปได้ แล้วพูดกับนางเฮียนเจ๊งว่า ฉันคิดว่าคนแก่คนนั้นไม่มีคุณธรรม ใครจะไปรู้ว่าเป็นผีโลภละโมบ นางซุนเฮียนเจ๊งถามว่าทำไมจึงเห็นว่าเขาเป็นคนละโมบล่ะ เศรษฐีเบ้จึงเล่าเรื่องที่เฮงเต้งเฮียงต้องการทรัพย์สินให้ฟัง เมื่อนางซุนเฮียงเจ๊งฟังจบลงก็กล่าวว่า ผู้เฒ่าเฮงเต้งเฮียงต้องการทรัพย์สินของท่านต้องมีเหตุผล ท่านทำไมไม่ถามให้กระจ่าง ในธรรมะก็พูดอยู่บ่อยๆ ไร่นาสาโท ช่วงเวลาพันปีเปลี่ยนเจ้าของเป็นร้อยๆ ทรัพย์สินเหล่านี้เป็นของส่วนรวมแห่งฟ้าดิน เพียงแต่คนยึดถือมาชั่วคราว เพื่อเสพสุขไม่กี่สิบปี หรือไม่กี่ชั่วอายุก็หมดแล้ว เหมือนฝนกระหน่ำดอกไม้ให้แยกสลาย จึงผลัดเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจึงไม่กล่าวว่าทรัพย์สินเป็นของส่วนรวมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่มีหยุด จนแล้วรวย รวยแล้วจน มีใครได้เป็นเจ้าของถึงร้อยชาติ หรือเป็นทาสคอยเฝ้าทรัพย์สินถึงพันปี ทรัพย์สินแค่หมื่นชั่งอย่าวางมาด ใครสามารถดูแลดีตลอดไป สมบัติใต้หล้าของส่วนรวมใช้ตนไม่ ใครจะรักษาได้นับพันปี นางซุนเฮียงเจ๊งกล่าวเตือนสามี แม้ว่าผู้เฒ่าเฮกต้องการทรัพย์สมบัติของเราก็ต้องมีเหตุผล ขอเพียงแต่มีเหตุผลสมควรก็ยินดียกให้ไม่เป็นไร เราเองก็ไม่มีลูกหลานทรัพย์สมบัตินี้ให้เอ่อให้ช้าก็ต้องไม่ช้าก็ต้องตกเป็นของผู้อื่นอยู่ดี นางยังกล่าวไม่ทันจบ เศรษฐีเบ้หัวเราะแล้วว่านาเอ่อแม่นางพูดดูช่างดูง่ายๆ บรรพบุรุษของฉันย้ายมาเฮี้ยงไซมาถึงเอ่อซั่วต่างนี้ ต้องเอ่อทน ทนทุกข์นับนานาประการ จึงจะมีทรัพย์สมบัติเหล่านี้เหลือไว้ ถึงแม้ฉันจะไม่เก่ง ก็ไม่กล้าที่จะเอาเลือดเนื้อความลำบากของปู่ย่าตาทวดยกให้ผู้อื่นไปเปล่าๆ อีกประการหนึ่ง เราทั้งสองก็อยู่แค่ครึ่งชีวิต หากทรัพย์สมบัติให้ผู้อื่นไป ชีวิตอีกครึ่งที่เหลือจะอยู่ได้อย่างไร ทั้งของกินของใช้คงไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆ นางซุนเฮี้ยงเจ๊งกล่าวว่า นับประสาอะไรที่ทานเป็นลูกผู้ชาย กับสิ่งที่ยังคิดไม่ออก เรายกทรัพย์สมบัติให้เขาไป ก็เพื่อขอร้องให้เขาได้ถ่ายทอดธรรมที่ไม่แตกไม่ดับแก่เรา เมื่อได้บรรลุธรรมแล้วก็จะได้บำเพ็ญจนสำเร็จเป็นเซียน จะเอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไปทำไม หาก ขออภัยครับ นางยังกล่าวต่อไปอีกว่า บุตรหนึ่งสำเร็จเป็นเซียน เก้าชั่วโคตรจะหลุดพ้น เมื่อคิดแล้วเพียงธรรมะตัวเดียวก็มีคุณค่ามากกว่าหมื่นช่างของท่านเสียอีก เงินทองดุจเม็ดทรายแม่คงคา ลุธรรมามีค่ายิ่งกว่านัก เงินทองมากหมดได้ใช้ไม่พัก บารมีธรรมใช้ไม่หมดนิรันดร์ เมื่อเศรษฐีเบ้ได้ฟังความของนางซุงเฮี้ยงเจ๊งแล้วก็พูดว่าวาจาของนางไม่ใช่ไม่ดี หากแต่ว่าถ้าบำเพ็ญแล้วไม่สำเร็จเซียนจะเป็นว่าว่าเสือไม่สำเร็จ กลับกลายเป็นสุนัข นางซุนเฮี้ยงเจ๊งตอบว่า คนเราต้องมีใจกระตือรือร้น ถ้าไม่สามารถเป็นหมอไสยเวทไฉนจะฝึกสำเร็จเป็นเทพเซียนได้ ผู้มีใจตั้งมั่นย่อมสำเร็จ ไม่ตั้งมั่นก็ไม่มีวันสำเร็จ ขึ้นอยู่กับว่าการกระตือรือร้นหรือไม่ กระตือรือร้นมีความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ก็พูดกันบ่อยๆว่าพุทธเทพก็มาจากปุถุชน กลัวว่าแต่ปุถุชนไม่จริงจัง ก็ต้องจริงใจจริงจังไปฝึกหัด ก็ต้องได้ตามที่ปรารถนา ดูอย่างเทพพุทธสิ มีองค์ไหนบ้างที่ไม่ใช่ปุถุชนฝึกจากฝึกจนสำเร็จ หรือว่าพอเกิดมาแล้วก็กลายเป็นเทพเซียนเลย เศรษฐีเบ้ฟังแล้วก็ผงกศีรษะเห็นดีด้วย วันเอ่อพอวันรุ่งขึ้นเช้าก็ไปที่เรือนชมจันทร์ เมื่อได้พบกับเฮงเต้งเฮียนแล้วพูดว่าท่านผู้เฒ่า พูดไว้เมื่อวานว่าต้องการทรัพย์สินของฉัน แต่ไม่ทราบว่าต้องการทรัพย์สินเหล่านี้ไปทำไม อาจารย์เฮงเต้งเฮียนจึงพูด เป็นกาอย่างเป็นการ เป็นงานว่า ข้าคิดอยากจะรับพวกที่กระจ่างในธรรมให้กว้างขวางขึ้น ให้มารับการฝึกฝนกันที่นี่ เอาเงินทองของท่านมาจุนเจือพวกเขา มาเลี้ยงดูจิตพวกเขา เป็นการรักษาธรรมไว้ ให้พวกเขาไม่ต้องยุ่งยากเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งอื่นภายนอก จะได้ มาฝึกอบรมภายใน เวลาอยู่จะได้สุขสงบ เวลาไปก็ยินดี อาจารย์เฮงเต้งเอียง กล่าวความจริงเช่นนี้กับเศรษฐีเบ้ เมื่อเศรษฐีเบ้ได้ฟังดังนั้นแล้ว ใจจึงยอมสยบ แต่ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะสละทรัพย์สินสมบัติหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป หากสามารถสละตนเพื่อผู้อื่น นับว่าพ้นปุถุชนเป็นอริยะ นะครับผม บทที่ เอ่อ ขออภัยครับ ตอนที่ห้าก็จบเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่อตอนที่หกกันนะครับผม หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามอ่านให้จบเล่มนะครับผม เอ่อ ถ้าภาษามันผิดเพี้ยนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ